พี่น้อง มาแล้วบ่เมือ มานำน้องเอิญ มานำอาเอิญมาแล้วเขาคุมเมือแนวใดก็บ่เมือ เล่นเซย โอ้ย อีปีออกให้ป้าลุงเบิ่งเลย อัดอีปีนะลูก เล่น <coughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆ มื้อนี้ก็มีเมนูพี่น้อง ขั้วจีหล่อ หมกหน่อไม้ ป่นจีหล่อ ป่นเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ กินมัมปั๊บ
พี่น้องเอ้ย อาหารแลง ชงขาดดา
เอาน้องจีหล่อไปเลยฮะ
จะเอาจีหล่อไปให้นก
เออ ใหญ่กินข้าวเร็ว
เอาไปให้อีพ่อไข่ มันอิ่มแล้วนกนะลูก
มันอิ่มแล้วนกเอี้ยงนะ
เอาไปให้อีพ่อไข่กิน เอาไปให้พ่อไข่กินลูก เอาไปให้พ่อไข่กินไป เออ เอาไปให้พ่อไข่กิน ไปนั่งกินข้าวในพ่อไข่ไว้ นั่งกินข้าวแล้วเมือ นมก็บ่ได้มา
ทั้งกินบ่ก็จีหล่ออ่ะ
เฮ็ดคำใหญ่เด้อ เจ็บปาก
สบายดีพี่น้อง ฮะ
มาทำไปใส่ลูก มานะแม่ลูก มาหม่ำนะ มาหม่ำนะเมือได้นี่ ผักแหวน ผักสะออน แม่น้องดำเก็บมา แม่น้องดำเอามาให้ กินกับป่นเห็ด
ไปบนที่เขา
มา เอามาก่อนไป เอา
มาเร็ว มาเร็ว
มาหม่ำก่อนจังไปลูก
กินนมนะลูกหลานไม่ไหวแล้ว ใจหยัง มาเกียบห้ามน่ะกินเบิดแล้ว
มาหม่ำก่อนลูก บางงามบ่ต้องไปเป็นพระเอกกล้องให้ บ่ต้องไปเป็นตากล้องให้อา
เอามาหม่ำเร็ว
นานยาหำ
ห้องอย่าใส่กินข้าวนะแม่ พูน
หำ
โอ้
มันสิตก มาหม่ำเลยมึงอ่ะนี่
สบายดีพี่น้อง
เร็วเร็วเร็ว
มาลูกมา มา มา
เอาไปนะ เอาเร็วเร็วเอานี่ นี่นี่นี่ แอน
มันสิกาลงล่างกาลงล่าง
แอนเลย เอามามั่มก่อนเร็วเร็ว
มาไว้มาไว้
เสือใหญ่เอามายังอันนั้นน่ะ เอานี่เอานี่ นี่นี่ เร็วเร็ว อืมโอ้ย กินเองนะแทนเนี่ยสูตร ผมกินไม่ได้
หำ
มาตาร้านค้าเกิดนะ
นี่นี่
เฮ้ย
โอ้ ใส่ลูกโดดอีกมุกหน่อไม้
โอ้ตายลูกกู โอ้ยย่างกับไปย่างผ่านกล้องนั้น มากว่า
เอาหายเอาหาย
แพงอาก่อน ไปแพงอาก่อนไปแพงอีปอไข่ก่อนขันอยากนะไปแพงอีปอไข่เลยอีปอไข่ไปเอาบ่วงใหายพ่อม ไปแพงอีปอไข่ให้อีปอไข่ไปเอาบ่วงใหาย อาแพงอีปอไข่ก่อน
เดี๋ยวบวกไว้
เออ
มานั่งนั่งมานี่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 นั่งทานนี่เด้อ
นั่งท่าอีปอไข่อีปอบ่วงใหาย
นั่งทานเด้อ
นั่งปินหนามาพี่ตี้เฮ้ย
อืมอืม เอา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  เฮ้ย
โอ้ย
เอา
มันคือปิ่นแท้ลูก
แซ่บแซ่บแซ่บ ยุ่งกินได้นี่เนาะ
เปื้อนแล้วหน้าแม่ก็อาบอะไร
อืมเออเออ แล้วเอาตาทำไม
เมื่อเขาเปลี่ยนเสือเด้อลูกเด้อ
อืม
นะคะติ้งมันสิแกง เอาน้ำมันไปหา
ไม่ เมาแล้วก็เหรอ
จบกรุ๊ป แล้วที่เอาหนอนลงมาแกงกันให้แม่เฒ่า
ครบนะ
แม่เฒ่ามีแนวกิน
โอ้ย ตึกปลาไปแล้ว มาชวนถาดาไปตึกปลาเขานะ มาเราบ่ว่างแล้ว
โอ้ยใครจะเบิ่งงัวแล้วเว้ย ถ้ามันได้มองไปใส่เอาคราวเดียวก็มา
อืม ให้ก็ซื้อแล้ว
มันก่อนเห็นก่อนสิถามชื่ออยู่
ซื้อเหรอ
เราจะว่า
ลายเรือให้เราขึ้นนะ
ข่อยบ่เห็น ต้องขึ้นมาข่อยก็ มาในบ้านโลดกับเอื้อพัน บ่ได้อยู่ในหั้น
พระเจ้าขึ้นมา ยกข่อยยกในดอนตัวนั่นแหละ
บ่เห็นแล้วนะ
พุทธิรอเขาเดียวหนึ่ง แล้วก็ย่างขึ้นมาแบกขึ้นมา อ้าวหมดเลยซื้อแฮแล้วซื้อจะมอง ตามนี่ตัวซ้ำๆนิ้วสองนิ้ว อ้าวเป็นไรนะ อืมอืม อืมอืม ไล่สด
แซ่บบ่
ข้าวนะบ่กิน
แซ่บบ่ อยู่บ้านปังนะบ่ได้กินบ่ลูก มาอยู่ในบ่อไข่เด้อจังได้กินเด้อ นั่นแหละ
เอาบ่
ห่วยห่วยข้าคอ
ของใส่อิหยังก็ใส่พิลึก
ฮิป บ่เอาตัวนี้ ฮิป
เอาไหมลูก
ของหยัดใส่เท่าใดตีครับ
จักไผสิยะ
อือหือ อืม เบิ่งไง ครับ
แกงหน่อไม้เลยเนาะเฮ้ย
เอากินน้ำลูก กินน้ำเนาะ กินน้ำเนาะ
ห้ามที่นอนพี่บ่ หึ ห้ามที่นอนบ่อาสิโทรหาบักเลยเอานมมาส่ง นอนบ่ หึ
มา ตั้งไว้มัน เออ
บางห้ามมากะเจเล่าไว้ในอีแม่ใหญ่บ่ อืม
ตั้งไว้มันกินอิ่มเลยเออ กินอีกก็ตี จะกินแต่น้ำอิ่มน้ำแล้วฮะ
มากินในนั้น กินในเด้อ
เอากินอีกเลย
โอ้ยหิวนมบ่จังกินแต่น้ำ
เอาเขานะ
อืมตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้นี่ละ
บังคับที่นอนบ่สิโทรหาบักเลยเอานมมาให้ นอนบ่ ฮะ แทน นอนในบ่ไข่บ่ โทรให้บักเลยเอานมมาให้เนาะ นมกับอีเพิดเนาะ
มันจะกินแต่น้ำไม่ใช่ลูก
ฮะ ไหน มากิน
มาแล้วบ่มีจากมือจากมานำเขาเห็นหยัง
อือหือ
ท้องก็สิแตกแล้วกินแต่น้ำ
บังคับมาน้ำหลีกเห็นหยังลูกมาแล้วบ่จากมือนะ ไม่ละลาย
อืมอืม อืม อืม
เออให้อากินน่ะเด้อ แซ่บ ของทำ แซ่บเนาะ ให้อากินเองน่ะเด้อ จิ้มจิ้ม
อืม อุ้ยแสบแต่ เกี่ยวอะไรมือตัวเอง อืม
กินน่ะเด้อ แซ่บ
เนี่ยบ่ทำกัน
อยู่บ้านปังบ่ได้กินบ่ หึ ก็ยังว่ามาเอาเมื่อหายอยู่มื้อน่ะก็
อืมอืมอืม อืม
กินคือปีแต่หิวแท้
ว่า ก็กินแต่น้ำเฮ้ย